มาครับ ผมมาลองเอา ตัวใหม่เนาะ เออ เมื่อกี้อัดไปแล้วรอบนึง ไอ้เหี้ยเกือบชั่วโมง ตายอย่างหมาเลย <laughs> เออ เจอทั้งอาโดบิส เจอทั้งคีมุน รับมือไม่ไหวจริงๆ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองแมตช์นี้ใหม่ เพราะว่าสายวิทย์นี่เลิกเลิกคิดไปได้เลยว่า ถ้าไม่ได้เปิดคนแรกเนี่ย น่าจะมีสิทธิ์น้อยมาก แล้วโอกาส โอกาสที่จะได้คนแรกมันก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งในสี่ อืม ค่อนข้างยากเหมือนกัน ถ้าเราเล่นเดี่ยวสี่นะ อ่า ลองดู เนี่ย ผมก็เลยมาปรับเซตปรับจี้ไปเรื่อยๆ อ่า แล้วก็มาเจอแบบเซตเนี้ย ผมว่าน่าจะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็ยังอยู่ในขั้นทดลองครับเออ มี มีหมัดเนาะ มีหมวก แล้วก็มีหมัด แล้วก็มีบัตรเชิญหลุมดำ แล้วก็มีดรอปโล่
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ออมโล่
ขอลูก
ได้คนแรกอีกละ
มาเล่น LINE เกมเสร็จ
เมื่อกี้คนแรกก็ตาย ตาย ตายคนแรกเหมือนกัน มาครับ เรา อย่าทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ เปิดไปด้วย สิบสอง ครับ
สิบสอง โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
สิบสอง เดี๋ยวผมย้ายมาตรงนี้ อ่า เดี๋ยวจะได้สร้างหลุมดำตรงนี้
ตาฉันแล้ว
อ้าว อ้าว ไม่ขึ้นนะ ปั๊บ
สิบ
สิบครับ ไม่วิ่งเลยครับ อ่า วิ่งหน่อยครับ อ้าว ไม่วิ่งครับ โอ้ สวยแล้วครับ skill ไม่ออกครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีอยู่จริงครับ กูอยากจะร้องไห้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเฟ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง
มาแล้วครับ เขาเริ่มมาแล้วครับ
เจ๋งอะ
ใครมาสวัสดีครับ
คือเมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะเรา สวัสดีตอบครับเรา สวัสดี แหม เรา
เสี่ยงดวง
เมืองเราสีแดง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อ่า พอได้แล้วครับ อ่า โอ้โห เรียบร้อยครับ ติดฟองสบู่ ไม่รู้จะรอดไปได้หรือเปล่านะ ถ้ารอดได้ก็คือน่าจะปาฏิหาริย์แล้วแหละครับ เหมือนคนไข้โคม่าครับ กำลังจะตาย แล้วก็อยู่ๆก็ยังก็ฟื้นขึ้นมาได้
Double สอง
รอดูออกมาครับ นึกไม่ออกเหมือนกันครับว่าจะแก้เกมยังไง
สอง โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เดี๋ยว ผมกลับมา อ่ะ ที่ตรงนี้ดีกว่า
ห้า
เดี๋ยวทอย โอ้โห อันนี้ไม่ได้
ตาฉันแล้ว
สิบสองเก้าสิบเอ็ด อ่ะ กระโดด กระโดดมาก่อนครับ กระโดดเพื่อมา
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดครับ <laughs> โอ้โห การ์ดตาย หนึ่งบี เอาครับ สู้ครับ สู้
ไม่นะ
สู้สิครับ สิบสองไปครับ เราอย่าไปยอมแพ้ครับ เราอย่าไปยอมแพ้โชคชะตาครับ
สิบสอง
ถึงแม้ว่า
เสี่ยงดวง
หวังมันจะมี
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
อยู่เล็กน้อยน้อยนิด
สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง
เราก็ต้องมีหวังไหมครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ลูกระเบิดออกรัวๆครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม หลุมดำครับ อ่า ตรงนี้เขาน่าจะวิ่งมาตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก่อนครับ อ่า เดี๋ยวผมโดดมา โดดมาตรงนี้ก่อนครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ นี่ หลุมดำครับ ที่เดิมครับ
ตาฉันแล้ว
อ่าฮะ เดี๋ยวผมสองครับ เบิ้ลหนึ่งสอง แอบ
สอง
ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่เตะไปเลยครับ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ไม่ใช้ครับ เราต้องแก้เกมกลับมาให้ได้ก่อนครับ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค หลุมดำที่เดิมครับ
ตาฉันแล้ว
อัดลงไปครับ ฮะ สามครับ รอบนี้
ห้า
อ้าว สามไปห้า โอ้ โอ้
เสี่ยงดวง
เก็บก่อนครับ ไหนมีตรงไหนกูสร้างได้บ้าง อ๋อ ตรงนี้ ปั๊บ โอ้ชุม ใครมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครมา อะไรเนี่ย มีระเบิดด้วยเหรอ อโดบิสตัวเนี้ย
สิบสอง เสี่ยงดวง
ฮะ เมื่อตกพื้นที่ อ๋อ ระเบิดตามใจฉัน แม่นะ มีระเบิดด้วย โอ้โห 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 คูณกันมันเลยนะ มีหนึ่งบีแล้วล่ะ หนักเอาเรื่องอยู่ครับ อโดบิสตัวเนี้ย
อย่าเอาเมืองฉันไป
อ่า
สร้างแลนด์มาร์ค กองทัพ
เอาสีแดง เราสีแดง ท่องไว้ครับเราสีแดง อาจจะไม่จบเธออีกเหรอ โอ้โห อ่า LINE Victory ไปเลยครับตามสบายครับ <laughs>
สร้างแลนด์มาร์ค ครับ
อ่าครับดูดไปเลยครับ โอ้คูณแปดสิบ เรียบร้อยครับผมก็
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกันไม่นะ
น่าจะโดนตัดเรียบร้อยครับไปหวันครับ โอเค แค่นี้แล้วกันครับ